โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่า ผมโคตรอยากหาเก็บเลย
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
เฮ้ย ผมก็งงว่า เฮ้ย นี่มัน รถอะไรวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวเนี่ย Supermono ของ Ducati นะครับ แต่งกันเรียบแต่งกันแล้วอะนี่แหละ โคตรน่าขี่ รถบ้านเรายังไม่ส่งมอบเลยนะ แต่นี่คือ ที่นี่เอามาแต่งอย่างนี้แล้วนะมันต้องทรงนี้เนี่ยผมโคตรอยากได้เดี๋ยวเก็บไอเดียไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่งงี้บ้าง โอ้โห นี่จอดกันบ้านเราเป็นรถแร่ที่นี่มาจอดเหมือนรวมๆกันเนี่ยนะนี่ Ducati Desmosedici Double R นะครับ หนึ่งใน rare โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่า ผมโคตรอยากหาเก็บเลยนะ 998 นะครับ อีกหนึ่งที่ผมหนึ่งรุ่นที่ผมถือว่ามันคือ Timeless Motorcycle เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โคตรสวยมันแบบสวยอมตะสวยตลอดกาลนะครับ ในวันที่มันเปิดตัวมาก็สวยนะ ทุกนี้ผ่านไปเนี่ยรอดไป 20 ปีแล้วก็ยังคงสวยอยู่นะครับ ดูเลย998 นะครับ ท้ายแบบแบนๆอ้วนๆ แล้วก็ท่อออกท้ายนะครับ แล้วต้องเป็นท่อ Termi ด้วยนะ อือหือ เฮ้ย <laughs> กระเช้าขึ้นไปนู่นละ ล่อนขึ้นแล้วล่อนลงนะครับ โอ้โห นี่มันตำนานจอดกันเต็มไปหมดนะครับ โอ้โห Desmosedici Double R นะครับ 1299 Panigale R Final Edition นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น L Twin ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น V4 นะ นี่คือสี Edition สุดท้ายเลย นี่ก็ rare นะ 1299 Superleggera นะครับ ใครอยากเห็นคันจริงลองไปดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้ <laughs> นี่ก็หนึ่งในความ rare คือที่สุด ใช้คำว่ามันคือสเปคที่สุดที่สุดของ L Twin เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายที่แบบเป็น Superleggera ไล่เบาด้วย แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้คือตัวตึงตัวตึงนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์ในบล็อก Ducati Superquadro Mono นะครับ ที่บอกได้เลยว่ามันเล็กจริงๆนะ ตอนแรกผมเห็นอยู่ในรถก็ว่ามันเล็กนะ แต่พอมันมาอยู่ข้างนอกนี่ มันเล็กแบบไม่น่าเชื่อว่านี่เครื่องยนต์ล่อไปเกือบประมาณ 700ซีซีได้เลยนะ อย่างกับรถเครื่องยนต์แบบ100กว่าซีซีนะ มันเล็กกระจึ๋งนึงอะ่ะ แล้วก็ข้างบนมาพร้อมกับระบบวาล์ว Desmodromic ด้วยนะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Superquadro คือเขาจะเป็นไอ้นี่เห็นนะ เป็นโซ่ราวลิ้นเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือทาง Ducati เขาบอกว่า มันคือเครื่อง Superquadro ที่หั่นสูบหน้าออก ให้เหลือแต่สูบบนนะครับ หั่นสูบ horizontal ออกนะครับ มันก็เลยกลายเป็นนี่แหละเครื่องนี้นะครับคำว่า Superquadro คือเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Panigale L Twin อย่างใน 11 99 12 99 959 899 นะมาสั่นหั่นสูบหน้าออกเหลือแต่สูบบน มันก็เลยเป็นนี้ซึ่ง layout ก็จะเหมือนกันเห็นไหมโซ่เซอร์อะไรที่เขาจะเป็นโซ่ขับเข้ามาเป็นประหนึ่งกึ่งเกียร์ timing กึ่ง chain timing นะครับ ที่แบบว่าโซ่เขาไม่ได้คล้องในส่วนของตัวทั้งวาล์วไอเดียเสียเขาจะเป็นโซ่ขึ้นมาวืบ ของไอตัวเฟืองหนึ่งเฟือง แล้วก็จากเฟืองเนี้ยต่อเป็นเกียร์เข้าไปนะครับ เป็นเฟืองเกียร์เข้าไปเพื่อแยกออกไปเปิด ไอดีไอเสีย แล้วก็ระบบวาล์วจะเป็นระบบสปริงวาล์วที่ ไม่มีเป็นกระเดื่องวาล์วนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ที่ นี่คือเอกลักษณ์ของดูคาติที่เขาบอกเลยว่า เครื่องจะรอบจัดเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่า สปริงล้านะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบเปิดด้วยกระเดื่อง แล้วก็ปิดด้วยกระเดื่องนะครับ เล็กมากๆเลยอะเล็กกระจึ๋งหนึ่งเลยครับเนี่ย port ไอดี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องเล็กนิดเดียวเลยเล็กจริง ๆ เลยนะ เล็กมากๆผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับ เครื่องซีรีส์ CB 500นี่ผมว่าเครื่อง CB 500ยังรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเลยนะ นี่เครื่องสูบเดียวนะครับ มันเล็กยังไม่ได้แล้วรถมันถึงเบาหวิวเลยนะครับ